ล่าสุดพรรคก้าวไกลตอกหน้ารัฐบาลกองทัพไร้สำนึกไม่สนประชาชนไส้แห้ง เมื่อวันที่ 22 เมษายน นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร โฆษกพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ถึงกรณีกองทัพบก เดินหน้าซื้อรถยานเกราะสไตรเกอร์ติดอาวุธ 50 คัน งบประมาณ 4,515 ล้านบาท เป็นการจัดซื้อตามโครงการความช่วยเหลือทางทหาร Foreign Military Sales หรือ FMS จากสหรัฐอเมริกานั้น โดยนายวิโรจน์ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องอธิบายว่า ในสถานการณ์ที่ประชาชนต้องเผชิญหน้ากับโรคระบาดโควิด-19 ทำไมกรมสรรพาวุธต้องจัดซื้อยานเกราะล้อยางถึง 50 คัน เป็นเงินถึง 4,515 ล้านบาท ซึ่งเอกสารลงวันที่ 20 เมษายนนี้เองทำไมไม่โอนงบประมาณมาช่วยประชาชนในเรื่องของปากท้อง แต่ก็ยังจะซื้อยานเกราะล้อยาง 50 คัน มูลค่า 4,515 ล้านบาท อยากรู้จริงๆว่ามันจำเป็นขนาดนั้นเลยหรือ นายวิโรจน์ระบุอีกว่าซึ่งขณะนี้ประชาชนกำลังสะท้อนความไม่พอใจผ่านแฮชแท็กยานเกราะพ่อง และตั้งข้อสังเกตว่าทั้งที่คิดที่จะโอนงบมาตั้งแต่ 10 มีนาคม แต่โอนได้ล่าช้ามากเป็นเพราะจะเอางบมาถลุงซื้ออาวุธหรือเปล่า อย่างยานเกราะ ล้อยาง 50 คัน 4,515 ล้านบาท นี่ชัดเจนมาก เพิ่งจะมาอนุมัติเมื่อวันที่ 20 เมษายน ผมขออนุญาตแนะนำมหาเศรษฐี 20 คนที่กำลังจะตอบจดหมายเปิดผนึกของพลเอกประยุทธ์ ควรตอบแค่สั้นๆไปว่าจะมาขอให้คนอื่นช่วย คุณเลิกซื้ออาวุธก่อนเถอะ ส่วนยานเกราะ 50 คัน 4,515 ล้านบาททำอะไรได้บ้าง สามารถเยียวยา 5,000 บาท ได้ 301,000 คน ประกอบอาหารเลี้ยง 2.35 ล้านคนได้ 1 เดือนเต็ม โรงพยาบาลสนาม 16,010 เตียง เครื่องช่วยหายใจ 5,311 เครื่อง เครื่องผลิตออกซิเจน 112,875 เครื่อง ชุด PPE 9.4 ล้านชุด หน้ากากอนามัย 1,806 ล้านชิ้น โฆษกพรรคก้าวไกลกล่าว นอกจากนี้ระบุต่อว่ากลาโหมและกองทัพต้องมีสำนึกได้แล้วว่าขณะนี้ไม่มีความจำเป็นต้องซื้ออาวุธเป็นหลักพันล้านเลย ตั้งแต่เรือยกพลขึ้นบก 6,100 ล้านก็โดนประชาชนตำหนิไปแล้วทีนึง ต้องคิดเองให้ดีนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆเห็นข่าวเงียบก็สอดไส้ซื้อยานเกราะล้อยาง 4,515 ล้านบาทเข้ามาอีก ในเมื่อกลาโหมและกองทัพไม่มีสำนึกในการซื้ออาวุธเลย ต่อแต่นี้คงต้องตรวจละเอียดทุกโครงการทั้งเรื่องโอนงบปี 63 และงบปี 64 ต้องจี้แบบทุกหน้าทุกบรรทัด เพราะคงจะไว้ใจกันอีกไม่ได้แล้ว ทั้งนี้เป็นเพราะพฤติกรรมของกองทัพเอง เผลอเป็นไม่ได้ จะซื้ออาวุธอยู่ตลอด โฆษกก้าวไกลระบุว่ากองทัพไม่มีทางที่จะมีการรับผิดชอบอย่างนี้ในประเทศไทย ตั้งแต่เรื่องการกราดยิงโคราชขบวนการ IO 100/300 สนามมวย รุมซ้อมประชาชน 7-2 ที่นครพนม ตาย 1 สาหัส 1 ซื้อเรือยกพลขึ้นบก 6,100 ล้านบาท ซื้อยานเกราะ 4,515 ล้านบาท เรื่องเหล่านี้ไม่เคยมีความรับผิดชอบที่ชัดเจนใดๆจากกองทัพเลย แต่เมื่อตัดภาพมายังประชาชนที่วิ่งตามรถขอกินข้าว เพราะรัฐบาลไม่มีการแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐที่กระทบกับปากท้องและการทำมาหากินของเขา ผมขอยืนยันว่ากลาโหมและกองทัพบกต้องยกเลิกการจัดซื้อไป และขออย่ามีแบบนี้ให้เห็นอีกเลย ไม่เห็นหัวประชาชน จะเอาเงิน 4,515 ล้านบาท ไปซื้อยานเกราะให้ได้ ส่วนเรื่องที่อ้างว่าเป็นการจัดซื้อกับสหรัฐไว้ก่อนหน้านั้น คราววิกฤตต้มยำกุ้ง ปี 40 รัฐบาลไทยขณะนั้นยังสามารถยกเลิกการซื้อเครื่องบินรบ F-18 จากสหรัฐได้เลย ทั้งๆที่ทำสัญญาไว้แล้ว หากรู้สำนึกควรไปเจรจากับสหรัฐครับ โฆษกก้าวไกลกล่าว ทิศทางก้าวหน้าของธนาธรก้าวไกลไปกับเทคโนโลยี จากการผลักดันเครื่องฟอกอากาศส่งมอบให้ผู้ป่วยติดเตียงภาคเหนือ คณะก้าวหน้าได้ตระเตรียมส่งอุปกรณ์การแพทย์ อย่างสอดรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัส นี่คือก้าวอีกก้าวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ บ่งบอกเจตจำนงที่ก้าวหน้าและก้าวไกล เป็นการประสานสมองจากวิศวกร จากแพทย์ จากอุตสาหกรรม เข้ากับความต้องการอย่างรีบด่วนของประชาชนที่ต้องผลกระทบจากโรคภัยไข้เจ็บ ก้าวแรกคือการส่งมอบเครื่องฟอกอากาศถึงผู้ป่วยติดเตียง ก้าวต่อมาคือการส่งมอบอุปกรณ์การแพทย์ไปยัง 10 กว่าโรงพยาบาลในเครือข่าย นี่คือลักษณะงัวงานอันสะท้อนทิศทางก้าวหน้าก้าวไกล ถามว่าในแต่ละจังหวะก้าวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีเป้าในทางการเมืองหรือไม่ เด่นชัดอย่างยิ่งว่าต้องการให้แต่ละผลิตภัณฑ์เป็นการปิดตัวคณะก้าวหน้า เพียงแต่เมื่อถามกลับว่าและผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีลักษณะก้าวหน้า สอดรับกับปัญหาที่ดำรงอยู่หรือไม่ กิจกรรมของคณะก้าวหน้าเช่นนี้สร้างสรรค์หรือไม่ โดยพื้นฐานแล้วนี่คือการร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับการแพทย์ ผ่านการระดมทุนโดยมิได้ใช้ งบประมาณของแผ่นดิน โดยมิได้มีเป้าประสงค์เพื่อการค้า หากแต่จิตหนึ่งใจเดียวเพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์ สนองรับกับปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมองทางด้านการแพทย์ ไม่ว่าจะมองทางด้านวิศวกรรม ล้วนเป็นเรื่องที่เป็นคุณ เพราะประโยชน์ทุกอย่างตกอยู่กับสังคม กับประชาชน นี่เป็นการเคลื่อนไหวในทางสังคม นี่คือการแปรและปักธงในทางความคิด เพื่อแสดงให้เห็นว่า การเมืองที่สร้างสรรค์ การเมืองที่ตีฝ่าวงล้อม การให้ร้ายป้ายสีมีรูปธรรมอย่างไร เป็นการแสดงให้นักการเมืองด้วยกันได้เห็น เป็นการแสดงให้คนในสังคมได้รับรู้ และรู้สึกไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ ทิศทางที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และคณะก้าวหน้า ก้าวเดินไปฉายชี้ให้เห็นอนาคตใหม่ ในทางการเมืองอย่างเด่นชัด ความคิดก้าวหน้าย่อมก้าวได้ไกล ไปสู่อนาคตใหม่ ทิศทางของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ จึงเป็นทิศทางของคนที่ไม่ยอมจำนน เปี่ยมด้วยความหวังมากด้วยความตั้งใจแน่วแน่ พิธาย้ำครบ 2 เดือนยุบอนาคตใหม่ ได้แต่ร่างกาย ลุยบี้เปิดสภาสมัยวิสามัญแก้โควิด-19 นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงวันครบรอบ 2 เดือน ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุบพรรคอนาคตใหม่ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมเพิกถอนสิทธิการเมืองคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา 10 ปี โดยระบุว่า นับย้อนหลังไป 1 ปีกว่า การเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่ทำให้กระดิ่งในใจของใครหลายๆคน สั่นดังขึ้นมาแน่นอนว่าการที่พรรคโดนยุบลงไปทำให้หลายคนเสียใจ ความรู้สึกของตนในวันนั้นไม่ได้รู้สึกแปลกใจ เรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย แต่ไม่ใช่เรื่องเกินคาดในสังคมไทย ที่มีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ความรู้สึกตนในวันนั้นนอกจาก ในฐานะผู้แทนราษฎรคนหนึ่ง ตนยังเป็นพ่อที่มีลูกสาวอายุเพียง 4 ขวบ ตนเสียใจที่ลูกสาวตนต้องมาอยู่ในสังคมแบบนี้ และยังยืนยันตั้งใจจะส่งต่อประเทศไทยที่ดีกว่านี้ให้กับลูกหลานของพวกเรา พาหนะที่ชื่อพรรคอนาคตใหม่ สิ้นสุดลง แต่คนยังเดินทางต่อ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้กล่าวไว้ในวันนั้น เราได้แยกออกมาเป็นพาหนะ 2 คันที่ชื่อว่าคณะก้าวหน้า และพรรคก้าวไกล ผมต้องขอบคุณสำหรับความไว้วางใจ และขอรับปากว่าจะทำให้ดีที่สุดในฐานะหัวหน้าพรรค โดย 2 เดือนที่ผ่านมานี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะไม่ล้มเลิก และอยากจะย้ำกับทุกท่านอีกครั้งว่า อย่าศิโรราบ อย่าหยุดหวัง อย่าหยุดเดินทาง นายพิธาระบุว่าตนได้พูดไว้ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ว่า ถึงแม้ว่าตนไม่ได้เป็นดาวฤกษ์เหมือนนายธนาธรและนายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ แต่ในเวลานี้ที่มันมืดมนที่สุด เมื่อหิ่งห้อยมารวมตัวกัน มันยังสว่างขึ้นมาได้ เราจะเป็นดาวกระจายที่รวมตัวกันเมื่อไหร่ ยังสว่างไสวในเวลาที่สังคมต้องการเรามากที่สุด และถ้าประชาชนทุกคนร่วมมือถือเทียนคนละเล่ม สักวันหนึ่งก็จะสว่างเท่ากับดาวฤกษ์ได้ ท่ามกลางวิกฤตใหญ่ครั้งนี้รัฐบาลภายใต้แกนนำของพลเอกประยุทธ์จะสอบผ่านหรือไม่นั้น ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสิน ส่วนสส.พรรคก้าวไกล นั้นเดินหน้าทำงาน กระจายกันออกไปให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการแจกข้าวสารอาหารแห้ง เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย รวมถึงการสรุปและกระจายข้อมูลต่างๆ ให้ประชาชนได้รับทราบ ทำข้อเสนอมาตรการต่างๆ เสนอทางรัฐบาลอยู่ตลอด และที่สำคัญคือนำความเดือดร้อนของประชาชนที่เราได้พบเจอมาสะท้อน เพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือให้เร็วที่สุดผ่านกลไกต่างๆ และพวกเราพร้อมทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มความสามารถ ซึ่งพรรคก้าวไกลได้เสนอให้เปิดสภาสมัยวิสามัญให้เร็วที่สุด นายพิธาระบุว่า เราจะพิสูจน์ให้เห็นต่อไปว่าการยุบพรรคอนาคตใหม่ เขายุบได้แค่ร่างกายเท่านั้น แต่จิตวิญญาณ อุดมการณ์และความคิดยังคงอยู่ต่อไป ประเทศไทยยังต้องเดินหน้า ความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้ เราจะเดินหน้าทำงานในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคนส่วนใหญ่ โดยคนส่วนใหญ่เพื่อพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ ธนาธรเตรียมส่งมอบห้องตรวจโรคติดเชื้อ เตียงย้ายผู้ป่วยแรงดันลบ 12 โรงพยาบาล เมื่อวันที่ 21 เมษายน นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้าและอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้แถลงเปิดตัวอุปกรณ์ทางการแพทย์ ทั้งห้องตรวจโรคติดเชื้อ ระบบทางเดินหายใจชนิดเฉียบพลัน และเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแรงดันลบว่า ได้รับการประสานงานจากกลุ่มแพทย์ และกลุ่มวิศวกรที่เป็นคณะทำงานเดิมของพรรคอนาคตใหม่ ต้นแบบจากโรงพยาบาลวชิรพยาบาล จึงนำต้นแบบมาพัฒนา โดยได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน 3 บริษัท โดยหนึ่งในนั้นคือบริษัทจรูญรัตน์ เอนจิเนียริ่ง จำกัด และได้มีการประสานกับโรงพยาบาลที่ต้องการอุปกรณ์ทั้งสองชนิดนี้ ทั้งหมด 12 โรงพยาบาล ซึ่งจะส่งมอบในวันที่ 25-26 เมษายน เป็นชุดแรกที่จังหวัดนนทบุรีและจังหวัดยะลา ทั้งนี้อุปกรณ์ดังกล่าวนี้สามารถนำไปใช้ต่อในกลุ่มผู้ป่วยวัณโรค ได้หลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 กลับสู่ภาวะปกติสำหรับห้องตรวจโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจชนิดเฉียบพลัน1ห้องจะแบ่งเป็น2ฝั่งคือฝั่งแพทย์เป็นห้องแรงดันบวกและฝั่งผู้ป่วยเป็นห้องแรงดันลบซึ่งอากาศจากห้องผู้ป่วยจะไม่สามารถเข้าไปสู่ห้องของแพทย์ได้โดยอุปกรณ์ตัวนี้ใช้งบประมาณ 600,000 ถึง 700,000 บาทต่อ1ชุดส่วนเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแรงดันลบจะใช้หลักการเดียวกันกับห้องตรวจเชื้อฝั่งผู้ป่วยโดยจะดึงอากาศจากภายนอกเข้าสู่ตู้อะคริลิกใสก่อนที่จะหมุนเวียนผ่านระบบกรองเชื้อออกสู่ภายนอกซึ่งใช้งบประมาณ 40,000 บาทต่อ1เตียงอย่างไรก็ตามนอกเหนือจาก 12 โรงพยาบาลนี้หากมีหน่วยงานหรือโรงพยาบาลใดมีความต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์นายธนาธรระบุว่าสามารถติดต่อเข้ามาที่คณะก้าวหน้าได้โดยจะจัดทำให้ตรงกับความต้องการของหน่วยงานและโรงพยาบาล